พี่เบสสั่งให้พี่เปาเปลี่ยนเสื้อเออไปเปลี่ยนเสื้อไป
ขอบคุณพี่ปอครับ ไม่เอาวันหลังเขาใส่เสื้อดีแล้ว
ไปเอาผ้าห่มมาคลุมไป
ทำไมอ่ะเขาอยากแต่งตัวแบบนี้บ้างไม่ได้หรอ
เห็นไหมอังเปา จะให้อังเปาจิ้นกีตาร์ยังได้ไงขนาดอังเปาโป๊กีตาร์ยังไม่มาห้ามเลย
ทำไมอ่ะกีตาร์สนับสนุนน่ะเขาชอบแบบไหนก็ให้เขาใส่แบบนั้นนี่อันนี้ก็เสื้อเขาอะเขาให้อังเปาใส่
เออ
เพราะว่าเขาอยากให้อังเปาเซ็กซี่
อังเปาไม่เซ็กซี่หรอกอังเปาใส่ชุดแบบนี้อังเปาไม่ไม่สวยอังเปาไม่น่ารัก อย่าไปตามกีตาร์ตากีตาร์มันอ้วนมันเลยใส่สวยอ่ะ
จริงเหรอ
เอ้า เออ
โอเคงั้นเขาจะแต่งตัวน่ารักน่ารักแล้ว
บูลลี่มากเลยอ่ะ
บูลลี่เออบูลลี่น้องทำไมอ่ะ
ไม่ได้บูลลี่
น้องก็อยาก
แค่ห่วง
ไม่ไม่ได้บูลลี่ พี่หวง พี่อังเปาสวยขอบคุณค่ะ